สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบกับแคทสนุกค่ะเช่นเคยเสียงอีสานเสียงมวลๆแบบนี้นะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะแคทก็มีรถมานำเสนอลูกค้าเด้อเป็นรถ Toyota Revo 2.4 งามๆจังสีเลยนะคะ เป็นปี 19 นะคะ หนาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหนาหล่อๆจังสีเลยนะคะ อยู่ในราคาที่ ถูกๆเท่านั้นนะคะ649,000 บาทเด้อค่ะ ลูกค้าเด้อ เฮาก็มาเบิ่งตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะบ่มีคดบ่มีหักบ่มีงอเด้อเนี่ย หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ งามๆจังสีเลย เฮาก็มาเบิ่งตัวไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์งามๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่มีแตกหักนะคะ ตัวนี้ มีไฟตัดหมอกติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามีติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะบ่ต้องไปติดตั้งเองเด้อ ตัวนี้นะคะ ได้ยางเท่ๆงามๆแบบนี้เลยดอกยางหลายๆจังสีไปใช้งานเลยนะคะ ยางขอบ 16 นะคะ ปี 22 นะคะ งามๆแบบนี้เลยนะคะเฮากลับมาเมืองตัวซุ้มล้อนะคะ มาเมืองตัวซุ้มล้อนะคะ งามๆแบบนี้เลยบ่มีสนิมเด้อค่ะ ค่ะเฮาก็มาเมืองตัวหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ เด้อ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ งามๆแบบนี้เลยรถมือสองงามๆสภาพดีๆ คุณภาพเกรดAเลยนะคะ ลูกค้า เฮากลับมาเมืองตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นกระจกโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่กระจกงามๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ ตัวยกสูงนะคะ เป็นกระบะ4ประตูโตยกสูงนะคะ มีแนวเหยียบให้พร้อมงามๆใหม่ๆเลยนะคะ ค่ะ แนวจับเป็นโครเมียมนะคะ แท้จากโรงงานนะคะ เฮาก็มาเบิ่งตัวในเบาะกันเนาะ ตัวในเบาะกันนะคะ เป็นเบาะหนังงามๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีรอยขาดนะคะ บ่มีคราบเหลืองบ่มีรอยขาดเลยนะคะบ่มีรอยยับรอยย่นนะคะ ลูกค้า เฮาก็มาเบิ่งตัวผู้นั่งกันนะคะ คนนั่งเนาะฝั่งคนนั่งนะคะ เบาะก็งามๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มียับบ่มีย่นนะคะ สภาพได้ไปถือว่าคุ้มๆนะคะ ตรงกลางนะคะ มีช่องใส่ของใส่เอกสารอิหยังได้เด้อเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง สามารถวางแก้ววางหยังได้เด้อค่ะ ค่ะเฮาก็มาเบิ่งตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันเด้อค่ะ อันนี้สามารถปรับนะคะ รับสายวางสายได้เด้อค่ะ เนี่ยตัวนี้ พวงมาลัยก็งามๆแบบนี้ล่ะ บ่มีขาดเด้อค่ะบ่มีขาดบ่มีห้อย บ่มีห้อยบ่มีขาบเหลืองเลยเนี่ยเมือง ตัวนี้นะคะหน้าเรือนไมล์ก็สิเป็นจั่งซี้นะคะงามๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลย เฮาก็มาเบิ่งตรงคอนโซลรถเนาะ คอนโซลรถงามๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องงามๆแบบนี้เลย ระยะการใช้งานของรถนะคะอยู่ที่175,000นะคะ175,000นะคะ ระยะใช้งานงามๆแบบนี้เลย หน่อยๆเลยเนาะเฮาก็มาเบิ่งตรงนี้นะคะ มีจอติดตรงคอนโซลให้เรียบร้อยนะคะ สามารถ ปรับเปลี่ยนลูกเล่นเด่นได้หมดนะคะ แอร์นะคะเป็นแอร์บิดแบบนี้นะคะ เป็นแอร์บิดแบบนี้นะคะ ปิด ปรับความเย็นนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะสิได้ เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ manual 6 speed ด้านนี้ค่ะ เกียร์ manual 6 speed หัวเกียร์ก็งามๆจังสีละ ต่อมานะคะเข้ามาเมืองตัวโครงสร้างของประตูนะคะ ตัวโครงสร้างของประตูนะคะ หัวน็อตทุกหัวนะคะบ่มีการแกะการไขเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ โครงสร้างของรถนะคะ เดิมๆเลยแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตทุกหัวบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเมืองนะคะ มาเมืองตัว ข้างรถนะคะตัวข้างประตูรถนะคะ สามารถปรับกระจกนะคะ ล็อก ทุกอย่างได้หมดได้นะคะงามๆเงาๆแบบนี้เลย ทุกอย่างนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่มีห้อยขาดนะคะของรถนะคะ ถือว่าอยู่ใน 95% งามๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถมือสองคุณภาพเกรด A นะคะ อันนี้ก็มีแนววางแก้วให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะข้างๆรถนะคะ มีแนววางแก้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะแขกกสิพาลูกค้ามาเมืองด้านหลังนะคะ แบบหนึ่งนะคะ แนวจับเป็นโครเมียมแท้ๆคือกันเด้อค่ะโครเมียมงามๆแบบนี้เลยแท้จากโรงงานเลยนะคะ เฮาก็มาเมืองตัวเบาะด้านหลังนะคะ ตัวเบาะด้านหลังก็งามๆแบบนี้เลยนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีห้อยยับห้อยย่นนะคะ การเย็บของตะเข็บ งามๆแบบนี้เลย เส้นด้ายบ่มีขาดสักเส้นนะคะ เส้นด้ายบ่มีขาดสักเส้นนะคะ ด้านหลังสามารถนั่งได้3คนนะคะ ด้านหลังสามารถนั่งได้3คนนะคะ ถ้านั่ง2คนก็มี แนวพิงแขนให้พร้อมเด้อนี่ค่ะ ตรงกลาง สามารถใส่แก้วได้พร้อมสองแก้วนะคะ ใส่แก้วได้พร้อมนะคะสองแก้ว เฮาก็มาเบิ่งตรงด้านประตูนะคะโครงสร้างของประตูนะคะ หัวน็อตทุกหัวนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมๆนะคะ เฮาก็มาเบิ่งตรงประตูนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนกระจกขึ้นลงได้เด้อนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ มีแนววางแก้วพร้อม ช่องวางแก้วช่องวางของนะคะ ด้านหลังนะคะ เฮาก็มาเบิ่งด้านหลังนะคะ ดอกยางก็งามๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางงามๆแบบนี้เลย แน่นๆใช้งานได้อีกโดนนะคะ เฮาก็มาเบิ่ง ตัว ไฟท้ายรถนะคะ ไฟท้ายรถก็งามๆเงาๆจั่งซี้เลยนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่มีรอยแตกหักนะคะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้นะคะ เดิมๆเลย สัญลักษณ์ทุกอย่างครบนะคะ อันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ ด้านหลังมีบันไดเหยียบขึ้นให้พร้อมเด้อค่ะ ด้านกระบะเนาะ ที่เปิดนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ด้านหลังนะคะ หลังกระบะก็งามๆจั่งซี้เลยนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ผู้ใดที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ อยากได้รถกระบะไปใช้งานนะคะ แคทแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นกระบะ4ประตูยกสูงคันนี้นะคะ สามารถขนของขนหยังกลับเมือบ้านเฮาได้เนาะ สักครู่นะคะสิพาเบิ่ง ตรงหัวน็อตก่อนนะคะ หัวน็อตนะคะท้ายกระบะทุกหัวนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะ งามๆแบบนี้นะคะ คุณภาพอยู่ที่ 95% นะคะ คุณภาพของรถเกรด A ทั้งนั้นนะคะ ทางร้านเฮามีแต่รถดีๆนะคะ นี่ค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ ผู้ใดที่อยากได้รถนะคะ บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะบ่ว่าสิอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานนะคะบ่ว่าสิอยู่เชียงใหม่เชียงรายบ่ว่าสิอยู่พัทลุงหรือว่าตรังทางใดก็ สามารถสอบถามได้เลย เพราะว่าแคทมีไฟแนนซ์แล่นเซ็นฮอดหน้าบ้านนะคะ เฮาก็มาเบิ่งไฟท้ายทางนี้นะคะ ไฟท้ายทางนี้ก็เงาๆงามๆบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีรอยแตกหักนะคะ ล้อรถทางพี้ก็ งามๆนะคะ งามๆดอกยางหลายๆเลย ผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มๆนะคะ คุ้มๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยว ผู้ใดอยากได้รถนะคะ สามารถติดต่อแคทมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวแคทสิพาลูกค้าไปเมืองของเครื่องนะคะ แคทสิพาลูกค้าไปเมืองของเครื่องเด้อบัดนี้เด้อ ค่ะ ต่อมานะคะมาเมืองของเครื่องกันเลยนะคะโตโยต้าคันนี้นะคะ ของเครื่องงามๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ของเครื่องนะคะแห้งๆจังซี่เลยนะคะบ่มีคราบน้ำมันเด้อบ่มีคราบน้ำมันเด้อทุกอย่างเดิมๆนะคะ การมาก เส้นมากเส้นยังเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะบ่มีการยกเครื่องยกหยังมาใส่นะคะ นี่เด้อค่ะ เครื่องแห้งๆบ่มีคราบน้ำมันเด้อค่ะโครงสร้างกับโครงสร้างเดิมๆนะคะ ถ้าก็มาเมืองตรงหัวน็อตนะคะ หัวน็อตก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ เฮาก็มาเมืองนะคะไหลหัวน็อตนะคะ คานบ่มีหักบ่มีงอบ่มีคดนะคะ หัวน็อตงามๆแบบนี้เลย ทุกอย่างเดิมๆงามๆเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไล่จากหัวน็อตนะคะ ทุกอย่างนะคะ เดิมๆเลยงามๆเลย ผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มๆเลยนะคะ เอาก็มาเมืองตรงหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตกับหัวน็อตเดิมๆงามๆแกะการไขนะคะโครงสร้างฝากระโปรงก็เดิมได้จากโรงงานนะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะลูกค้าบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังแล้ว สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างครบนะคะฝากระโปรงสติกเกอร์ทุกอย่างครบเด้อ ผู้ใดนะคะกำลังมองหารถกระบะงามๆ4ประตูนะคะ แคทแนะนำเลยนะคะรถคันนี้นะคะโตโยต้า คันนี้เลย Toyota Revo 2.4 นะคะงามๆแบบนี้เลยผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มๆนะคะอยู่ในราคา 649,000 บาทนะคะ ปี19นะคะงามๆแบบนี้เลย ผู้ใดนะคะสนใจอยากได้รถนะคะ สามารถติดต่อแคทได้ที่เบอร์โทร 0952815139 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ ผู้ใดอยากได้รถก็ฟ้าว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 โทรมาหาแคทเลยนะคะ บ่ว่าสิอยู่จังหวัดใดนะคะ สิอยู่จังหวัดใดทางใดนะคะบ่ว่าเหนือบ่ว่าใต้บ่ว่าอีสานนะคะ แคทมีไฟแนนซ์แลนจัด เซ็นเอกสารฮอดหน้าบ้านนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้ลูกค้ามีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะ จังไดนะคะ แคทกะฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าที่กำลังมองหาเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้นะคะแคทมีรับจองออนไลน์พร้อมนะคะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ จังใดนะคะ แคทกะฝากลูกค้าติดตามแคทนำเด้อค่ะกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เวลาแคทลงคลิปรถคันใหม่ๆนะคะกะจังสิบ่ได้พลาดกันเนาะ จังใดนะคะมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ